ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะ
Okay.
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำตามสัญญานะครับผมกับคลิปที่แล้วนะครับที่เราบอกว่าเราจะมาสอนทุกคนนะครับผมโหลดนะครับเกมที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือ Seven Knights Revolution นั่นเองนะครับผมโอเคไหมซึ่งวิธีการโหลดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกคนทำตามพร้อมกันไปเลยละกันนะครับผมจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหลดได้ทั้งในมือถือนะครับผมแล้วก็บนคอมนะครับ ถ้า iOS นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโหลดได้หรือยังนะครับผมก็ลองมุดประเทศไปดูก่อนละกันนะครับผมว่าได้หรือยังละกันเนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยละกันไอ้คออะไรเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปที่ Google กันก่อนเลยละกันนะครับผมและให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า QOOAPP เว้ยทุกคน พิมพ์แค่นั้นเลยครับผมและทุกคนก็จะเห็นแอปไอ้ลุงหนวดนะครับผมที่มันมีหนวดอยู่นะครับผมและทุกคนกดเข้ามาในเว็บนี้นะครับและก็จะมีให้โหลดนะครับผมเห็นไหมทุกคนแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับผมในแอป QOOAPP ใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งแอปอันนี้นะครับผมเราก็สามารถโหลดได้ทุกเกมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมต่างประเทศนะครับผมเกมจีนเกมเกาหลีเกมญี่ปุ่นโหลดได้หมดเลยละกันนะครับผมคือแม่งเฟี้ยวมากๆนะครับผมสำหรับแอปนี้เนาะก็ครั้งแรกนะผมในการโหลดมานะครับก็อย่าลืมลงทะเบียนให้พร้อมนะครับผม login log on อะไรให้หมดไหนนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะและให้ทุกคนนะครับผมพิมพ์ชื่อเกมไปเลยนะครับผมพิมพ์ไปเลยผม Seven Knights นะครับผม พิมพ์ไปก่อนเลยครับผม Seven Knights นะครับไอพิมพ์อะไรวะเนี่ยเอ้ยเราพิมพ์อยู่แล้วนี่หว่าทุกคนนี่ไง Seven Knights นะผม Revolution นั่นเองนะครับผมเห็นไหมทุกคนนี่นะฮะกดเข้าไปเลยนี่นะครับผมหน้าตาเกมก็จะเป็นอันนี้นะผมเป็นรูปลาเชลนะครับผมไม่ใช่อันอื่นนะครับอันอื่นจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้คือเปิดอยู่แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะจ๊ะหน้าตาก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมมีอันเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับผมเห็นไหมคือประมาณนี้เลยนะผมหน้าเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ทำไมภาพมันแตกจังวะเนี่ยแต่ในเกมภาพสวยมากเลยนะทุกคนนะนี่ก็เป็นอันนี้เลยละกันนะครับและก็จะมีปัญหาเลยนะครับผมเกิดขึ้นมาตามเลยนะครับผมก็คือว่าเกมนี้ไม่รองรับกับอุปกรณ์ทำยังไงนะครับซึ่งวิธีแก้บนคอมนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับผมเปลี่ยนเป็น64 บิตหรือ64 บิตนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมันอ่านว่าอะไรนะครับผมก็นั้นเลยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมที่เราโหลดมามันยังเป็น32อยู่มั้งทุกคน แล้วก็สามารถไปโหลดมาเพิ่มได้นะครับผมในแอปจำลองแล้วกันนะครับผมเป็น64แทนนะครับก็สามารถเล่นได้เลยนะครับซึ่งใน64ผมก็ยังเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับผมที่ทำ cast เกมนี้อยู่เองนะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับผมโอเคไหมและถ้าบนมือถือเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ทราบเว้ยว่ามีวิธีแก้อย่างอื่นไหมนะครับผม แต่ถ้ามีวิธีแก้ก็น่าสามารถลองไปโหลด APK ของเกมนี้ดูแล้วกันนะครับผมเผื่อจะแก้ได้แล้วกันนะครับ ถ้าแก้ไม่ได้นี่ผมก็ไม่ทราบแล้วนะทุกคนนะสำหรับบนมือถือเนาะแต่บนคอมนะครับผมอันวิธีแก้ก็แค่นั้นเลยครับผมแค่เปลี่ยนเป็น 64 บิตนะครับผมก็สามารถเล่นได้แล้วเองนะจ๊ะง่ายๆเลยนะครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกม MMORPG นะครับผมที่ภาพสวยมากๆนะครับผมคือน่าเล่นมากๆนะฮะและถ้าใครเป็นแฟนตัวยงของเกม Seven Knights อยู่แล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าจะอินมากๆเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ละกันเนาะซึ่งตัวเกมของเขานะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-9 กิกเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าในเกมเนี่ยมันโหลดประมาณ 7.8 เว้ยรวมข้างนอกอีกประมาณ 100 กว่าๆแล้วก็รวมข้างในอีกประมาณนิดหน่อยนะครับน่าจะรวมประมาณ 9 กิกหรือ 10 กิกเลยก็ว่าได้นะครับผมก็แนะนำว่าควรเตรียมมือถือของท่านแล้วก็บนคอมของท่านนะครับผมในพื้นที่นะครับผมให้พออย่างยิ่งนะครับผมไม่งั้นนะครับจะเล่นเกมนี้ไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะโอเคไหมซึ่งถ้าอยากดูภาพของเกมนี้ผมก็สามารถไปดูคลิปของเราได้เลยนะครับผมก็ทำลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะและเพื่อนๆก็อยากทราบอะไรอีกในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงเท่านี้เลยและเจอกันบ๊ายบายครับ
If you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.